พี่มาพี่มาพี่ โอ้ยหน่วยใหญ่ขนาดเลยจะเจอ มือนี้
ดอกใหญ่
นี่ใต้ใบไม้บอกเขียนแล้วเขี่ยลองเบิ่ง ยังไม่ได้เขี่ยข้างล่างที่นี่นะ
เฮ้มาดิ
มันทันได้อ้อมอีกนี่นี่ลามมัน นี่นี่นี่ ป๊าด กำนึงก่อนเลย
ให้ดีซะ
อุ้ย
สองเม็ดฝาแฝด
เออ เห็นหนึ่งง่ายขึ้นมาแล้วเป็นสองปักใหญ่ มึงดู
บ่มี อุ้ย
นั่นดิ
<laughs> เล่นจอนแอบ
สามจะดอกใหญ่ๆ โอ้คักขนาดเลย
ว้า
เกือบไปแล้วเกือบโดนควัดสิคุณน่ะนี่ห้า
สี่ ห้า
พอดีพอดี
เอาแล้ววะ
โหดอกเดียวพอนะ
อ้าว
นั่นดิหก
หก
สวัสดีครับผมเบาเคสติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับ
สวัสดียามเช้าจากพี่น้อง
เช้า
ที่ยี่สิบห้าพฤษภา
ยี่สิบห้าแล้วมื้อนี้พามาหาเห็ดเผาะ
พาพี่น้องมาหา
ว่าจะไปดอนเก่าแต่เห็นเพิ่น หลายหลายเต็มรถเลยขี่ตามเพิ่นมาจากดอนใดบ่รู้คือกัน
คือบอกเคนสติ๊กเห็นรถเพิ่นมาหาเห็ดเผาะนี่ค่ะ
แล้วขี่ตามมาเรื่อย
ขี่ตามเพิ่นมา บ่จักพิกัดป่าพี่น้องแต่ว่าสิไปป่าเก่าคือแต่ละแวกแถวป่าปากนี่แหละนี่เป็นป่าข้างทาง
ๆอืมคนหาหลายหลาย นี่ดิ
นี่รถจอด
เป็นว่า
นี่ เต็มเลย
ถ้าน่าจะบางตามัวอะไรแต่ไม่รู้อยากดอนไหนพิกัดตรงไหนฮะแหละนะ
นั่นแหละพี่น้องต้องถามหาพิกัดคือไปไปพร้อมย่างนำ คือบอกเคนสติ๊กบอกเลยว่าบอกจักเห็นรถไหลเข้ามาแล้วมาน้ำเพิ่น
เพิ่น
ไอ้ไปลองเบิ่งตั้งใจว่าสิไปดอนเก่าเจ้าของฮะแหละ
แล้วบอกหลักกิโล
เออต้องเบิ่งลักกิโลนะผู้ลักกิโลพอยู่ผู้
มีเขียนว่าอยู่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเห็นลักกิโลแล้วค่อยบอกพิกัดพี่น้องฮะนะ
ถ้าป้าย ป้ายสกลเบิด
คนเห็นรถจอดอู้เต็มนึ่งเนาะคนไหลเข้ามาก็มานะเพื่อนตัว
ดูดิ
ไปไปรุ่นนำกันป่านี่สิเป็นแนวใดกดได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เบาเคนสติ๊กในเด้อพามาหาเห็ดเพาะ
หาป่าใหม่
เหนียวมักพี่น้องเห็ดเพาะนี่ค่ะ
เอ อแบบนี้คืออยู่นี่
มือหั่นกับขาดครึ่งโลได้ต่อคน มือนี่มาสี่คนฮะ
นี่แบบนี้คืออยู่นี่
<laughs> ก็เจ้าเขี่ยจนพุนเขาตอกว่า
นี่ปานพูนดิน
ป้าตุ๊กหอยคนเขี่ย
ก็สิเล่นเพื่อนทะเล
เนาะ
เป็นดินแบบนี้ฮะ
ป้าดบึกหอยคนเขี่ย
ดินใหม่อีฝนห้ำอีกนี้ก็ได้เห็นเลย
ฝนห้ำนี่นี่ ไม่เป็นฝนเมื่อคืนนี่บ่นี่ เออ ไปดุนน้ำกันป้อยคนพี่น้องเอ้ย
เดินหาหลังมาโลดแล้ว
จักไทยใส่เป็นไทยใส่บัดนี้ แต่ไทยใส่ติ๊กมามือนี่สี่คนที่เหลือติดภารกิจมาบ่ได้ ไปไปรุ่นน้ำกันบัดนี้ พี่น้องเอ้ย บึงหอยคนเขี่ย ป๊าด เอาเข่ามาหวานบุญนี่ อืมบุ นี่เนี่ย
เอาเห็นดอกเห็ดเห็นแต่ก็เจ้าเขียด
โอ้ คนนับพันชีวิตอยู่ดอนนี่
ถ้าเจอมันก็จะเป็นหมู่ใหญ่เนาะมันจะคอยเขี่ย
ยันแม่นอยู่เห็นพระเจ้าเห็นหมูใหญ่ด้วยนี่
โอ้ย บ่ห้องอย่างนี้นี่ออนซอนห้อยเขี่ย คือสิได้ขนาดผูมาก่อน
จังหวะเขี่ยมือใดเขี่ยมือเศร้าหรือเขี่ยมือวาน
เขี่ยมือเศร้านี่แหล้วไม่ใหม่เลย
โอ้
หาว่าเฮามาเศร้าเลย คือเศร้าก็อีก ฮะคันนั้นน่ะง่ายโดนเลย
แสดงว่าเขาเจ้าผ่านแน่โดนนี้เนาะ เขาเจ้ากินแล้วเขาเจ้า
อืม พักกันง่ายโดนเลยพี่น้อง
เอายายทนได้ได้ดอกบางใหญ่นึง
เฮ้ย ง่ายดอนเลยไอ้เมื่อกี้นี่ไปนาจานหูจักป่าและบ่ได้จักดอกอันนี้พ่อจะลงรถ
อ๋อ
เด้
พอจะลงรถพอเก็บเอารถได้เลยนี่
ป่าเก่าเฮา
มันระบอกเก็บมันระบอก
จัก นี่นี่เมื่อกี้มันอยู่แถวนี้ลองขุดมึงด้วยนี่
เห็นมันซุกลำเด้
นั่นเลยนั่นเลย นี่ลองขุดมึงแถวนี้
ยายทนได้สองเม็ดบางใหญ่นึงเลย
นี่ดิ
หาหาหามึงดูหามึงดู ป่ามันเคยหมานมันก็หมานที่เก่าเลยยาย
เมื่อกี้นี่ลองไปเสี่ยงเบิ่งตามเพื่อนไป โอ้ยหอยขูดพิลึกพิลั่น
บ่เห็นเฮ็ดติดดอก
เออฮะมาป่าดอนเฮาบัดนี้
หาก้อนหาก้อน
อาจจะมีมั่งเหลือเดือตาเขาเจ้าอยู่นี่
ได้กำนึงแล้ว
ในกำนึงหมู่นึงนี่นะ
ก่อนเฮามาก็มีหมูออกไปละ พอได้เขี่ย
นี่ค่ะ
ดีกว่าป่าแรกอยู่ ป่าแรกค่ะจักสิเขี่ยบ่อนใดหมูคุดจนว่า ป่า บ้านนาจารค่ะ
อันนี้เขี่ยไปเห็นดอกนึงก็พอได้เขี่ยอยู่ได้เห็นหมูอยู่สี่ห้าดอก
ฮะ คุณคุณบอกเขียนเอิ้นไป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 
ไปนำได้ดิ
มานะแม่ เฉย
นี่ดิเปิดใบไม้เจอจุ่มนั้น
เออ
นี่นะ นี่นะ
นั่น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 
นี่นะ
มือบังเอาข้างคุณเก็บ
นี่นะ นี่นะ ถ้าเปิดให้เปิดก่อนนี่นะ เจอหมูนี่ นี่
เอามือข้างนั้นเก็บบอกเก็บข้างนี้มันบัง
โอ้ยหน่วยใหญ่ขนาดเลยถ้าเจอ มือนี้
ดอกใหญ่
นี่ใต้ใบไม้บอกเขียนแล้วเขี่ยลองเบิ่ง ยังไม่ได้เขี่ยข้างล่างที่นี่นะ
เฮ้มาดิ
มันทันได้อ้อมอีกนี่นี่ลามไหม
อืม
นี่นี่
นี่
ป๊าด กำนึงก่อนเลย ยังไม่ได้เขี่ยอ้อมเลย
มาทางพี่ดิ
เห็นไหมตรงนี้ นี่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  นี่นี่
ที่เสร็จที่เหยื่อรวมที่นี่
โอ้โหเกียนหาย
เอาให้ข้างพี่ดอก
อ๋อ
สามดอกใหญ่ๆ คุณลึกๆนะ นั่นนั่นน่ะ โอ้โหเห็นขี้ซี
อืมยังออกใหม่อยู่ด้วยนี่
ดอกน้อย
หาอ้อมแอมนี่แหละก่อนบัดนี้
ทางโตน
ได้
ทางขน ขูดเขาเบิ่งดู
อืมสี่จุ่มนึง
ลอดตาหมู
อยู่ใต้ใบไม้
อยู่ใต้ใบไม้เพิ่นยังบ่เคลียร์
ใบไม้ไหลมาทับ
ยายสิ ไม้บักงาวเลย
นี่
ไข่นึง
ใหญ่ขนาด
เห็นแล้วพรุ่งนี้เป็นไง
ตัดเนื้อ อืมดอกนี้บักใหญ่ อ่านเจอ เอฟ ซี ตัวนี่
แม่นเด้แม่นเด้
เอ๊ะ
ซีซี คุยกันไปคุยมากันว่าอ๋อคือหน้าตาคือบ่าวเคนว่าซั่นว่ะ
อัน ตั้งแต่มื้ออันข้าเจ้ามาขออีนางอิวมื้อมาแต่งงานค่อยเบิ่งเบิ่ง
เออ โอ้ยตัวยงตัวนี่
นี่แต่ค่อยอัน อัน เอฟ ซี นครพนมมีแต่ค่อยนี่แหละ
เออ
ค่อยยังจะถามไปว่าอันคุณเจ้าไปหาเฮ็ดอันอำเภอโพนสวรรค์ไปหาไสค่อยยังจะถามอยู่ ว่าปะหนองปลาดุก
จ้าป่าหนองปลาดุกถ้าเป็นเห็ดผึ่งเห็ดละโงกค่ะ มันมีหนองปลาดุกกับโคกกล้องแถวโพนสวรรค์
ค่อยสิเบิ่งเบิดที่หาเฮ็ดที่หาหน่อไม้มีค่อยสิบ่เบิ่งแต่ที่หาปลาหาหาเฮ็ดหากบหาปลา
อืมตัวยงตัวนี้
เขาบอกว่าเบิ่งแค่นั้น
มัก มักหาหน่อไม้กับเก็บเห็ดเนาะ
หาจุ่มๆไปหั่นสิ
นี่ดิ นี่
อืมดิ
หาตามใบไม้
เหลือตา
สองป่ะนี่ สองดอกแล้ว
สอง อืมเอาไปสามดอกพี่นี่
อุ้ยนั่นไงขุดเบิ่งขุดเบิ่ง
นี่ตามหาตามนี้
สี่ดอก
เขี่ยเขี่ยเขี่ย เขี่ยเปิดป่าหลายๆ
นี่ดิ นี่ดิข้างใน
นี่
มันที่เหลือจะตามโคนได้แบบนี้
เอออันนี้เป็นแถว
อืม
มันเข่าโคนนี่นี่
ไปเลย
อืมอืมได้แต่น้ำโคนเหมือนนี้ฮะ ตามโคนไม้ที่เจ้าบริเข้า
เพราะว่า รอบนอกนี่เขาเจ้าเขี่ยหมดเลยเด้เนาะ
ขุดขุดลงคนนี้เนี่ย
อืม
เขี่ยรอบโคนนะ
เผื่อมันอยู่ลึก
มันยังน้อยแน่ตึกอยู่นะคนดิ
เออ
บอก
นี่เนาะ
เออ
นี่เฮ็ดสิออกชุดใหม่ได้ได้ผลเลย
มันมีผลอะไร
เออ
บกล้าขุดลึกยันถึงดอกน้อยมันอะ
อืม
ขุดลงเลิกหลายเนาะ
นี่ดินี่ดิ
โอ้ดอกบางใหญ่เลย
อืม
เจอแม่เอฟซีแล้วเมื่อกี้นี่มาจากท่าอุเทนไม่หรอวะ
แม่นะ
เออทางนี้ดิ
อืม
โอ้ยอยู่ทางที่จะเอาก็เด้อ
ให้เบิ่งดู
อืมอืม
เดชสต็อกก็เจอแล้ว
อืม
เอาเลยเด้อ
ฮ่า โอ้ ได้โชว์เก่งเลยตัวน่ะ
เออเพิ่นว่า
เบิ้งเบิ้งเบิ้งทางนี้
นี่ดินี่ดิ
เมื่อไหร่ดาว
นี่ดิ
ให้ดิ
ว่าเอาได้พอแกงเลยตัวน่ะเพิ่นว่า
นี่ดิ นี่ดิ
เออ
เสียเลย
เคยเข้าน้ำป่าสิ
เสียไปน้ำป่าแล้วก็
ไปน้ำป่าสิเป็นแฟนบ่เห็นจะเชื่อ
ไม่เห็น
ไอ้เชี่ยน้ำไม่ไหม้หนาๆน้ำป่าเบิ้งเหรอ
พี่ดิเอามุมทางพี่ดิ ลงไปเบิ่งดูพี่
เฮ็ดนี่มันยังที่ออกชุดใหม่อยู่ด้วยนี่
นี่ทางข้างสต็อกพี่
อืมเอาไปนี่ไป
เฮ็ดนี่มันยังที่ออกชุดใหม่อยู่ด้วยนี่เนาะ มันสามเม็ด
ขึ้นไปทางสายต๊อก
เออมาทางไหนไปทางไหน เห็นด้วย เห็นสามสี่เม็ด
ได้กำหนึ่งแล้วมุมนี้
เออ มันจะดอกงามๆเนาะดอกนี้ไง
อืมเอาความงามอีกเลย ถ้าเจอครับเจอละกำเลยเด้
ตรงใหญ่นะ
ป่า
ดอกใหญ่สิ จะเจอที่แบบเพิ่นว่าหันเด้แบบว่าขาวปานดอกฝ่ายจัง
เมื่อวานนี่เนาะ
เออฝนตกสะล้าง
เฮาเว้นเมื่อวานนี่โอ้ย
ที่ละโลสองโลพวกเขาเจ้าได้
จริง เอามาเมื่อมันยังดอกสองดอกสามดอกเนาะ
เออเห็นไหม
เนี่ยมันอยู่ข้างล่างฮะเฮาบ่ได้
มันอยู่ข้างล่าง
ไอ้นั่นเด้บัดฝนตกมันขึ้น
เออฝนตกมันฝนตกสะล่างมันก็ฟูแหละ
ใหญ่เนี่ยบัดนี้
ไงแหละ ถือฝนแค่ในนาทีนั่นแหละใหญ่เลยแหละ
เฮ็ดมันแบบกูเราเขี่ยมันมีแต่ดอกน้อยๆเลยของเรา
มุมแถวข้างบนไปนี่แหละเนาะเราค่อยตีลงข้างล่าง
อืม
อืม
มีแต่
ขาวลากอยู่
มีแต่หมาซีซีนี่สิ อ๋อ
<laughs>
เขี่ยไปว่ามันเฮ็ดกันว่ะ
เห็นหมังไหม
ทำได้หมาซีซีตัวนี่พวกกัน
เออ
สองหน่วยเมื่อกี้นี่
อืมเนาะ
สองหน่วยหรือสองดอก
เนี่ยแม่จังว่าเฮ็ดคนว่ะ
เหลือพระเจ้าเอาดิแสดงว่าพระเจ้าเขียนเมื่อกี้ดิ
เขี่ยไปเขี่ยไปบัดสิจับแล้วว่าเป็นทางอื่นซะ
เมื่อกี้สติ๊กก็ได้อยู่ในดอกนี้
หน่วยงามอยู่นะ
เม่อกี้นี่ดิจิ้มเป็นหลุมอยู่นี่
ถ้าเจือ
เดี๋ยวรู้ แต่ว่าหากได้ถึงควัดลึกดอกจากมัน มันฟูหรือมันโผล่ให้เห็นแล้วบ่จำเป็นต้องขูดลึกแล้ว แม่นบ่มกินแวบๆ อย่าบอกนะว่าแม่น ไปใส่แล้ว ปัดไปแล้วบอก
ไปแล้วแบบ
หรือบ่แม่น บ่แม่น แต่เมื่อกี้นี่ดิหลุมนึงอยู่นี่ อันนี้ดิ ไข่ขี้เกียจ
ไข่ดีเกียนกระลายไข่ดีเกียน ชัก เนาะ เป็นละสองหน่วยสองหน่วย
จะไข่ยัง เป็นใกล้เลยเพียเพียสองหนวดต้องใหญ่มันเลย
อืม ไม่ไม่
หมูมันดูแบบนี้
ไม่ได้เก็บเองได้ดอก
นี่เขาเจ้าเขี่ยพูดอยู่เป็นวงอยู่นี่
<laughs> บ่มีหอยเก่า หาหมูเพื่อน โฉงดอกนี่ให้เห็นชัดขนาดเลยนะ แบบนี้คือเลย เมื่อวานนี่เพื่อนว่าฝนตก มานี่ผู้ใดก็ได้แบบนี้แหละเพื่อนเดินอย่างนะขาวคือดอกฝ้าย
ขาวปันดอกฝ่ายพุ่นเละคน
เออโผล่ให้เห็นแบบนี้เลย
โอ้เห็นดอกพักเลย
อืม เดี๋ยวเขาต้องแม่นบนนั่นน่ะขาวๆนั่นน่ะสองดอกนั่นน่ะ นี่นั่นนั่นน่ะ บอบอบอไปอีกนั่นน่ะเออก็เลยไปอีกไม่แน่ นั่นแหละ
แม่นจ้าแม่นจ้า
นั่นแหละ
ขาวปันดอกฝ่ายคือเพิ่นว่าอยู่
เออเลยไปอีกเลยไปอีกนั่นแหละนั่นแหละเออ เห็นแต่ไกลแล้วป๊าดเหรียญซิปเลย
โอ้ยแบบนี้ยังไง มาเข้าป่าหกอันนี้โอ้ยพี่พี่พี่อย่าติ๊กพี่พี่
ที่ใด
พี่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 หนูกองขาว
เออ
นี่นี่นี่
อ่านี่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 คุลูคิเลอยู่อ่า
คนโหลอหลีได้นี่
พี่น้อง เก็บเลย
แบบนี้เนาะ
เออปันกันนะมานี่หน่วยนี่
ปันกันเอา
ปั่นกันดิ
ปันกันเด้อบาทนี้เด้อ
มันจะปั่น
ปันกันเลยนี่เออ
เออปันกันซะก่อน
อืม
หายากได้ปันกันได้
ปันกัน นี่เนี่ยนี่เนี่ย
เขาป่าดีเนาะ
เออหาเที่ยวเพิ่งนี่นี่มันสิเข้าปากหกๆนี่แหละสายมัน
เนาะ เออ
ถิ่มกระจองไว้ใส่ระบุ
อ่าที่เขาก็จะ
พี่ ถิ่มฮอดกระจอง ไม่
นี่ดิ
เอาเขี่ยก็เขี่ยก็พี่น้อง
นี่ดิ
สิได้สิได้
นี่ดิ
เอาเอาเมื่อกี้นี่เอาอยู่นี่ได้นี่นะ
อยู่ในป่านี่ดิ
เออมุมเก่าเฮานี่แหละ
นี่ดิ นี่ดิ
โอ้ย
พี่พี่พี่มาสิ
สาวก็
นี่นี่
ไหนอู้ยมาเลยมันเป็นทางมาเลยพี่นะ
พี่เขาป่าฮกคุณแหละพี่
เขาป่าฮกเขาป่าฮก โอ้กล้องโบโฟกัสพี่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 อีกดอกนึงนี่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 
อืม สโลไปเลยได้ไหม
นี่นี่นี่
เขาเป็นทางไปเลย
อืม
เออเขี่ยไป
เขาป่าฮกอะไรเนาะเออ
เขาป่าฮกเขาป่าฮกนี่
อืม
ถ้ามาอยู่
จะดอกใหญ่ๆ
ถ้ามาอยู่หม่องฮกยันบรอด
ป่าแถวนี้
เออเขี่ยไปถึงทางจะต้องถูกไปสายไปนี่แหละเวิ้งเฮานี่แหละ
นี่แหละอยู่ตรงนี้แหละ
หมู่เดียวกันนี่แหละดอกใหญ่ๆ
อ้อมเอ็มไปนี่เนี่ย
อืม
รอดเจ้าไม่ได้เข้าป่าฮุก
เขาจะบอกเขาป่าฮกเขาจะย่างเป็นเป็น
เจ้ายันเสือครบ
<laughs>
เขาจะเอาเสียงเขาเขาป่าฮกบ่
เจ้ายันเสือครบ
ไม่เลย
เพิ่นเลยบอก โอ้ได้ผู้ละกำอยู่ได้นี่นี่นี่
เออ
ดอกใหญ่พร้อม แห้งเก๋แห้งแซ่บคนนะเห็ดเผาะ บางคนบ่มักอ่อนเลย อยากออกแบบ
อ่อนอ่อนในอย่างบ่แซ่บ
เคี่ยวแบบ กึบกึบจักหน่อยนะ
เออมันมันมันบ่กึบกึบนะ เขียนต้องแบบให้มัน
หลายก็เฮ็ดกับยุงนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ยุงโซม
ลึก
มุ่นมันแล้วใบหูมัน
เออ อุ้ยนี่สอง
แผลหมดแล้ว
มันก็ดอกเดียว
มันสองเม็ดยังอยู่
เดี๋ยวก็นี่ สาม
สามที่ดินอยู่
อืม
ไม่จะหอย
อีกดอกนึงยังน้อยพี่น้อง
บ่ายมาคักมือเลยฝนจะตกเลยครับพี่น้อง
ลอยขึ้นนี่เด้นี่เด้แม่นบ่นี่
เออฝนตกมันออกได้หอยหอม
โอ้ยแม่นอีหลี
เลือกหอยเตี้ยหอย
นี่
เลือก เราจะบ้าเขาเจ้าหลายเขาเจ้ามาพุดเอาในปูน
มันอยู่ในโพนในหู
เจอหอยหอมก็เก็บหอยหอมไปนำ
มันอยู่ในมันอยู่ในโพรงมันอยู่ในหู
ปาดดอกนี่
ใช่
ดอกเดียว
<laughs> ดอกเดียว
ดอกเดียวเดียวได้
เดียวก็เป็นแบบนี้
ออกลายอยู่เห็ดบ่ หมูไปเบิดแล้วนี่ได้แม่นบนขาวๆนี่ค่ะเช่นนี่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 มัน แม่นได้นี่ นี่นี่นี่
เล่นครับ
หมูดอกเมื่อกี้นี่ล่ะ เออขูดให้เฮาทีละดอกสองดอก เปลี่ยนไปเรื่อยๆมันต้องพอแกงเลยนะ คนบ่หลายจ้ะมีแต่เฮาเนี่ยแหละมื้อนี่ สี่ห้าคน
จะไปป่าใหม่หมดแล้ว
อืมแม่นอ๋อนี่เฮาถึงนี่แล้ว ถึงภูสะนี่เลย สองดอกหอยงัวเหยียบพร้อม
สองดอกเป็นอย่างนี้เด้
มันเด่นมาก หาหมูคุณดู
ก็ได้มอง เดี๋ยวอะไรกัน
เขี่ยหาหมูดู เห็นได้สองดอก บุเขี่ยบ่ใส่กระจงเขี่ยเลยเจ็บเอว ใส่ไม้เขี่ยแล้ว
ไม่เขียนยาวๆเอา
เพราะว่าเฮ็ดส่วนมากถ้าเจอมันก็โผล่แล้ว
เราจำเป็นต้องไปขูดลงดินนะเนาะ
เนาะ
เออ ถ้ามีหมูอะพี่
หมูมันหมูขึ้นเอาไปแล้ว
เอาบะ เอาก่อนนะ
<laughs> อันนี้ก็เจ้าบ่ได้เขี่ยมุมนี่มันก็เลยรอดใบตองปกไว้ให้
สองดอกนี้เนาะ
เออเขาต้องรุ่นตรงที่ใบตอง
ไม่ใกล้นี้เนาะ
อืมเขี่ยใต้ใบตอง
น่าจะเป็นสองดอกให้มันดีนะ
อยู่ไหนจ๊ะ
นี่ดิ อืม รุ่นนี้แหละ
อ๋อใบไม้บัง
นี่ก็มีดอกน้อยก็มี เล่นไปเลย
หาหมูหาหมู หาสายเพิ่นเห็ดเผาะก็เล่นซ่อนหาพี่น้องเอ้ย ดีแต่มันเด่น
ปานนั้น ปานนั้นยังหาเจอ หาดีจ้ะ
อุ้ย
สองเม็ดฝาแฝด
เออ น่าเห็นหนึ่งไงขึ้นมาแล้วเป็นสองปักใหญ่ มึงดู
บ่มี อุ้ย
นั่นดิ
<laughs> เล่นจอนแอบ
สามจะดอกใหญ่ๆ โอ้คักขนาดเลย
ว้า
เกือบไปแล้วเกือบโดนควัดสิพุ่นน่ะนี่ห้า
สี่ ห้า
ควัดอีกควัดอีก
เอาแล้ววะ
โหดอกเดียวพุ่นน่ะ
อ้าว
อันนี้หก
หก
อืมควัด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 
เอาเลยเด้อบานนี้พ้นนี่ค่ะ
พรวนดินเลยพรวนดินให้ต้นไม้ต้นนี้เลย
พรวนดินให้ต้นไม้กันเด้อ
พอได้เขี่ยอยู่ได้แถวนี้
อ่า
อืม อ้อมอ้อมอ้อม
อ้อมกันเด้อ
เจ้ายังทำเขี่ยเลย
โอ้ยยังบุโผล่ก็มี เห็นดอกเดียวแล้ววะ
ฮันเด
เออ เต็มกำแบบนี้
เต็มกำเลย
เออ
มาดบาทนี่
เบิด
เอางามต้นไม้ต้นนี้
เออ อันนี้ลองเขี่ยมดูมุมค่ะเป็นขี่นั่นน่ะ ขี่อย่างก็น้ำพัดมาแบบนั้นนะ
นี่เนาะนี่เนาะ
เออ
เดี๋ยวที่เหนียวใบตองไปนี่เนาะ มันจะฟูขึ้นเนาะ
บ่มี
เตะหมู
เท่าไหร่
นี่ดิ นี่
เอาง่ายคือสต๊อกได้อยู่บ่ เห็นดอกเดียวเราง่ายไปง่ายมาได้ห้าหกดอก
เห็นบอกอันนั้นแหละลอยแล้ว
พัดเบิ้งเมื่อกี้นี่ก็ลอยไล่ได้
บ่
เออ มันอยู่ลึก
ลอยขึ้นดอกเดียวเห็นสอง
เออพรวนดินให้พร้อม
ไปถึงมาเห็น
เออบ่เป็นอันนี้
บ่เป็น
<laughs>
ให้สามดอก
อืมเมื่อกี้สต๊อกเอาอยู่พื้นนี่ แบบนี้ บ่ไกลกันมากเอาเคลียร์บ้างแถวนี้แหละ จักดอกก่อน
ดอกก่อน
โอ้ยแนมเห็นเลยสิ
เออ
เหรียญบาทเลย น้องเห็นบอกสิ เด่นมาก
ดี แต่ว่าเจออยู่ดิ
สองบาท
บาทแล้ว
เอา เขี่ยหาหมูมันบาทนี้เจอสอง สองบาทแล้ว
ว้าวุ่นเหรอ
ว้าวุ่นเลยบัดนี้ เจออยู่บ่
ทีนี้เขาเจ้าหาแล้ว
บ่
อืมเขาเจ้าเปิดมาเลยมั้ย
มีห้อยคนขูดเลย ติ๊กสิเก็บผักเปาะเมือก่อนพี่น้อง มาเมื่อก่อนหลายหลาย เห็นมาเมื่อนี้จากบางสงสัยผู้ใดมาก็เก็บเมืออ่ะ นี่จ้ะ
เจ้าขูดแล้วแถวนี้
ก็เมื่อล่างเอาเด็กอ่อนๆ ผักเปาะ บ้านสติ๊กเอิญผัก โตบโมบ โตบโมบเตบเมบ สิหาแต่แบบนี้ดอกอ่อนๆ ไม่อย่างโอเค <laughs> ธรรมดาเลยเพิ่นมาก่อนเพิ่นก็เอาก่อนเลยเนาะ มาทีหลัง ไม่ได้มีแต่เฮาหาอยู่หากิน อยู่แถวบ้านนาจารเพิ่นแห้งหลายรถ คนเป็นร้อยอยู่บุบุ บ่อยู่ ร้อยชีวิตบ่อยู่ทางผู้ คันนึงมาบ่ต่ำกว่าสิบคน บ่อยู่สิบคันแบบนี้ เก็บผักไปนำก่อนนี่เด้ ใบไม้ ถมอยู่เลยรอด ป่ามันเป็นจ้ะนี่ดิ บ่ต้อง ควัดเขี่ยเลยแค่เขี่ยใบไม้ก็เจอ ไม่ได้มาเห็น โอ้
ดูดิ
ติ๊กก็เจอกลุ่มหนึงเมื่อกี้นี่ ใต้ใบไม้ป๊าดแบบนี้เลยโอ้ใบไม้ก็มาบัง
แบบนี้เดี๋ยว เดี๋ยวมาเห็นจุ่มหนึ่ง ครับ
รอดตา
เปิดต้นไม้ หานำตอไม้ต้นไม้เอา
ไม่ใช่อะไรหมู่มัน
หมูหมูหมู หมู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 ห้องหมูปะ
สามดอก โลนึงจึงเจอสามดอก ระยะทางที่ย่าง
<laughs> ห้องหมูกับบ่มานี่หมูหมูหมูกับบ่มา
อืม ออกเป็นแผ่นเป็นแพกับหมูก็ไปเบิดแล้วหมูหมูก็บ่อยู่แล้ววะ
เออ หมูจังไดจะบ่อยู่นำ
สามดอก กล้องก็ได้ สามดอก คนหนาเก็บละสามดอกมุมนี้ ออกไปกินน้ำเธอนึงแล้วพี่น้องพากันเข้ามาใหม่ พากันย้ายดอนมาอีกดอนนึง หอยคนเขี่ย คุณน่ะ
ปลาล่อหมูรุด
อืม เพราะว่าหมูลง เฮ็ดยังน้อย โดนนี่ค่ะ นี่จ้ะใส่โด่งเฮ็ดนี่ดิ
อืมเป็นอย่างน้อยนี่พระเจ้าเขี่ย
นี่ดิ
กิ้งขลอกเขาเลยออกมาอยู่นี่
ทาง ทางสิกลับจะมีป่าไฟใหม่ก็เลยพากันแวะมาแต่ก็พอคนเขี่ยจนว่า เออเฮ็ดยังน้อยดอนนี่
ยังน้อยเลย
นี่ดิ นี่ดิ แม่นบ่หักขาวๆค่ะบ่แม่น
นี่
ใช่มาเบิ่งดู อ้างพี่น้องดูบัดนี้สิเมื่อเลยได้ สิบเอ็ดโมงเลยตอนนี้ป้าดมันอย่างอันนี้ ได้หลายอยู่ได้นะ
ตกหมกตกหมกเอาเบิด
เออ นี่ นี่ของสติ๊กอันนี้ค่ะ ได้คู่คนจะสต๊อก ประทุนก็ได้ได้สำกันเบิดส้มดูของสต๊อก ได้หน่อยได้หลายสำใด
ได้อยู่ดิ
เย้ ได้แกงนึ่งอยู่แต่ว่าดอกเฮ็ดมือนี่ดอกใหญ่
<laughs> ดอกงาม
เออของประทุนก็ได้หลายอยู่ได้เนาะ
ดอกงาม ได้หลายมันมี
อืม
ว่าแต่เฮ็ดเฮ็ดแต่ละดอนมันก็
ดอกที่
นี่
บ่เหมือนกันดอนหาก็
ดอนเพิ่งออกก็ออก
แม่
เฮ็ดดอนนี้กับดอนว่าเขาอยู่เทินหาก็ออก
ดอน
เนาะ
ว่าเขาอยู่เทินกับ มันบ่มีคนเข้าที่ได้เลย
เห็นเขาจอดรถไว้ผูกเอาข่าวมาเบิ่งเห็นหอยไฟใหม่ เลาะผู้ดอนพี่น้องเอ้ยมาแล้วก็ได้ สุดแล้วมือเนี่ยเขาไปจักป่าหือ
ป้าแต่เขารู้จักหลายป่าเลยได้แบบนี้
<laughs> หลายป่าอยู่ ไปหูจักหลายป่าเลยบัดนี้
บ้านนาจารย์ก็รู้จัก
เออ มองใดมีป่าไฟใหม่โซนนี้หันเฮ็ดพ่อโอบหมดเลย
ออกหมดเลยพูดเลยแบบนี้
ป่าปากแถวนี้ฮะเป็นอำเภอป่าปาก
ทีหน้าได้ข่าวปลาปากออกมาเลาะเลยนะ
บ้านนาจารแบบนี้เนาะ กันกลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะ มาเบิ่งผลงานบัดนี้โอเคได้แต่หอยหอม หลายหนึ่ง เก็บเอาหอยหอมนำ
เขียง
ผักเปาะ เอากินกับป่นกับแกงหน่อไม้ โอเคได้หลายบ่มือนี้ สติ๊กให้ได้นี่ได้สำเห็นฮะล่ะบ่ปานใดได้บ่สามขีดสติ๊กมาชั่งมึงดู
ถามที่
ได้สามขีดอีหลีแม่ เป๊ะเวอร์
เขียนก่อนเลย เมื่อวานบอกเขาจะว่าฮะ หลายครับ ครึ่งโล
หกขีด นี่ดิ รวมกันผู้ละสามขีดบ่ขีด <laughs> แม่นละวะ
เงิน
หกขีดเกือบเจ็ดขีดเออ บ่ได้โลมือนี่ เมื่อวานนี่เพิ่นว่า
เมื่อวานคนได้หลายขนาดเพิ่นว่า
ฝนตกมื้อก่อนเนาะเมื่อวานนี่เลยมื้อที่เฮาบ่ได้ไปเฮาไปหาเห็ดละโงก
ฝนตก อืมเราเว้นถ้าเราบ่เว้นน่ะพอดีเลย
พี่น้อง เอฟ ซี เกิดว่าไหนคือบ่ไปหาเห็ดเพาะอีกนะ
มีคนกำลังออกไปนะฮะ
เอ้ ยตอนนี้บ่ายโมงกว่าจ้ะหิวข้าวแล้วบัดนี้สิพากันหาเอ็ดอยู่เอ็ดกินในเห็ดเพาะในชาวติ๊กซี ต้มฟิตไว้จ้ะ เพราะว่าได้กินแล้วเมื่อวานนี้มื้อก่อนแกงครึ่งโลมื้อก่อนนะ
อืม ไม่รู้มันสิออกอีกแน่เนาะ
กินกัน แม่น
นั่นแหละ แต่เฮ็ดหัน ชุดนี้หันเบิดแล้วบ่เห็นแล้ว ดอกน้อยก็บ่เห็นแล้ว
แม่นจ้ะ
รอชุดหน้าถ้ามันออกจะพาไปหาอีกเนาะ
จ้า
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า